เจอเป็นกลุ่มเลยค่ะ โอ้เหยียบเสียงใบไม้ดังไปหน่อย ตัดขาเห็ดผึ้งก่อนกลับบ้านเหมือนอย่างเคยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้นพาทุกคนมาเดินป่าตามล่าหาเห็ดเหมือนอย่างเคยนะคะ วันนี้จะได้เห็ดอะไรติดไม้ติดมือกลับบ้าน ยังไงเพื่อนๆก็มาช่วยลุ้นช่วยเป็นกำลังใจให้ป้าอ้นเหมือนอย่างเคยนะคะ เจอเห็ดของโปรดค่ะทุกคน นี่ค่ะ เห็ดผึ้งแม่มดหรือว่าเห็ดผึ้งเลือดนะคะ ตัดขาเห็ดประเดิมนะคะ ประเดิมดอกแรกสำหรับวันนี้ <coughs> โอ้เสียง หมานๆค่ะ อีกดอกค่ะ เห็ดสีนี้มองยากมาก ดอกนี้ออกแนวแห้งๆ โอ้ หัวดำๆเชียวค่ะ โอ้ขายาว โอ้ กรอบมากนะคะเห็ดนี้ เก็บเห็ดช่วงฝนทิ้งช่วงก็ ไม่ได้มีอะไรหวือหวามากนะคะเก็บได้ทีละดอกค่ะ แต่ได้เห็ดผึ้งแม่มด ชนิดนี้ก็ ดีแล้วนะคะ เจอดอกใหญ่ค่ะทุกคน แต่ว่า ดอกใหญ่กลุ่มนี้ก็มีแค่ดอกเดียว มองหาใกล้ๆไม่มีนะเดี๋ยวฟังเสียงตัดขาดีกว่าค่ะ บาดทุกคนเจอเป็นกลุ่มเลยค่ะ โอ้เหยียบเสียงใบไม้ดังไปหน่อย งัดออกมาก่อนแล้วค่อยตัดขานะคะ ยังไม่แก่นะคะทุกคน โอ้ขาอวบมาก ดอกนี้หมวกสีเหลืองๆใช่หรือเปล่าเนาะ น่าจะใช่นะคะ เจอรุ่นหมวกสีเหลืองอีกดอกนะคะ น่าจะคนละสายพันธุ์กันกับเห็ดแม่มดที่ป้าอ้นเก็บนะ เปรียบเทียบกันดูนะคะ น่าจะไม่ใช่สายพันธุ์เดียวกันค่ะทุกคน เพราะว่าอันนี้จะออกสีน้ำตาลและใต้หมวกจะเป็นสีแดงนะคะ สองอันนี้จะออกสีส้มๆเหลืองๆ ไม่เก็บนะคะ ให้ คล้ายกันมาก มีลุงเดินจูงหมาผ่านทัก ไปค่ะ ไปต่อ เจอกำลังน่ากิน อีกดอกทางนี้บานแล้วค่ะ หมวกกลมสวยมาก วันนี้ก็ได้พอหอมปากหอมคออีกแล้วนะคะ เดี๋ยวก่อนกลับบ้านจะแวะดูขอนเห็ดนางรมก่อนค่ะ โอ้ยทุกคน อากาศแห้งๆแบบนี้เห็ดนางรมเขาก็ไม่อยู่รอนะคะ ถ้ากินไม่ทัน แต่ว่าเขาก็เหี่ยวแห้งไปแล้ว ยังมีดอกใหญ่ใต้ขอนนะคะทุกคน ใส่ถุงมือถุงมือก็ขาด ที่ใส่ถุงมือนี่กลัวทากค่ะ เพราะว่ามองไม่เห็นทากข้างใน แบบนี้ฉีกทำ เห็ดแดดเดียวง่ายค่ะ เอาดอกใหญ่ทั้งนั้นอีกดอก เนี่ย ยังถือว่าโชคดีอยู่นะ งัดค่ะ ขาวจั๊วะเลย พอแดดส่องก็เหี่ยว เดี๋ยว ตัดขาเห็ดผึ้งก่อนกลับบ้านเหมือนอย่างเคยค่ะ โอ้ กล้องไปจับทางไหนนอนนี่เนาะ ป้าอ้นขอขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณท่านผู้ชม ผู้ติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ และทุกกำลังใจดีๆ ที่มีให้กับป้าอ้นเสมอมา แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวัน มีแต่ความเบิกบาน สวัสดีค่ะ